สบายดีป่ะ
อ่าฮะเมื่อสักครู่นี้การสไลเดอร์ลงไปฮะคุณผู้ชม
มาหลอกเด็กเนี่ย เออไม่รู้ข้างในมีเนี่ยน่ารักอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยของหลอกน้อยว่ะ ใส่ไม่ได้ไงเนี่ยเออ
ท่านผู้ชมถอดรองเท้านะ
ใส่ไม่ได้ยังไงวะ เอ้ามันถอดตรงไหนเนี่ยอ๋อ ตื่นเต้นเห็นสไลเดอร์
อย่างชอบเลย ใหญ่อะเนี่ย
ถ่ายได้ไหมล่ะ
ใช่
ถ่ายรูปไหม
แต่คือมันเหมือนมันขุดลงมาใต้ดิน
เดี๋ยวเขาถ่ายอะไรนะ อ่ะ โอเค อ่า
จัดไปเซลฟี่ครับคุณผู้ชม
จะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นใครเนี่ย โอเคขอบคุณอาจารย์
ลองสไลเดอร์ โอ้โห
กางเกงหลุดหมู
โอ้ เลื่อนได้ฮะ
กางเกงคุณลื่นดีกางเกงผมไม่ลื่น ห้องสมุดที่สวนลุมมันมีงานอะไรเนี่ย
หนังสือในสวน
หนังสือในสวน
และนี่ก็เป็นห้องสมุดนะฮะในสวนลุมเผื่อใครยังไม่เคยทราบนะว่า
อันนี้ครูสีเราครูส้ม
อ่ะ
รามคำแหงสามเก้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทีมงานรามคำแหงสามเก้า อ่ะหนูมานั่งนี่ลูก
มาเร็วๆเด็กๆ
ราคาหายโลยังที่บ้าน อ๋อ มาลูก
ครูส้มก็เป็นครูที่น่ารักฮะที่
มาเร็ว
สอนหนังสือน้องๆในเขตชุมชนฮะ
แก๊งแก๊งฟันน้ำนม วันนั้นหลับแล้ว มาเสื้อแดงคนนี้มามานี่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 มานั่งนี่นั่งหน้าลุงนี่ มันตัวเปียกไงเนี่ย ร้อนเลย
อาจารย์ร้อนอาจารย์เปียก
เฮ้ เอาโบกมือหน่อย เด็กๆมาทำอะไรกันวันนี้ เอาเล่าให้ฟังหน่อยเอา อยากฟังไหมลูก
การละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่าน
ฟังมาแล้วเบื่อแล้วเหรอเปลี่ยนเรื่องไหม
นี่เรื่องใหม่เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
อ่า
ไม่สบายหรือเสือ
ปิดไฟหน่อยนะเขาคงเรื่อง
มาหมีจะรักษาให้
มูฮัมหมัดฮาริสกาเยมภาพโดยชาญศิลป์กิตติโชติพานิช
ต้องอ่านละเอียดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์รู้ไหมเวลาอ่านหนังสือเราต้องอ่านชื่อเรื่องก่อนแล้วค่อยมาอ่านอ่าคนเขียนนะคะเพื่อให้เด็กๆเขาจำค่ะ
อ๋อจำไหม
จำได้สิคะ
ไม่จำ ไม่เคยจำเลยเห็นเปล่าเรามารู้ใจ
ได้เวลานอนปิดไฟก่อนนะจ๊ะ
อืม
ปิดไฟดวงที่หนึ่งชั้นล่างยังสว่างอยู่เลยนะจ๊ะ
อันนี้เหรอนี่ดวงหนึ่ง
นี่ ใช่
อ่า
ปิดไฟดวงที่สองชั้นบนยังว่างอยู่เลยยังสว่างอยู่เลยนะจ๊ะ
อ่านผิดแล้ว
อันนี้ยังสว่างอยู่เลยจ้า
ยังสว่างอยู่เลยนี่
นี
สีสีกันนะไม่ได้แซวสีกัน
ขึ้นบันไดปิดไฟอีกหนึ่งดวงชั้นบนยังสว่างอยู่เลยจ้า
อ่า
ปิดไฟทุกดวงหนูไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเห็นไหมมืดไหมคะ
มืดแต่
กลัวไหม
ไม่กลัวกลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
กลัวค่ะ
มีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
กลัวพ่อแม่เปล่า
กลัว นอนหลับฝันดีจ้า นอนหลับไหมคะ
Good night นอนไม่หลับอ่ะจบละ
นี่ ค่ะจบแล้วเป็นหนังสือเด็กเล็กค่ะอาจารย์
อ่า
เด็กๆชอบไหมคะ แล้วรู้ไหมว่าบ้านมีชั้นบนกับ
ชั้นล่าง
ชั้นล่างอยู่อย่างไม่อ้างว้างมีชั้นล่างแล้วก็มี
มี
ชั้นบน
เก่งมาก
มีไฟกี่ดวง
มีไฟสี่ดวง
มี อ่า
ใช่ไหมคะ
ชั้นบนกี่ดวง
สองสองชั้นบนสอง
ชั้นล่าง เก่งมากเลย
สองสองบวกกันเป็นสี่
เก่งมากเลยค่ะเห็นไหมหนังสือเล่มหนึ่งให้อะไรมากกับเด็กๆมากเลยใช่ไหมคะ
โอเค
ง่ายจะตาย
มีทั้งจำนวน
ง่ายไปเหรอ
ง่ายไหม
นี่ว่าไงนะผลว่าไงนะ
ถ้าแอดหมูเล่านิทานคงเป็นนิทานตลกนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อ้าวป๋องแปงแปรงฟันไหมเอา
เอาไหมนี่
ป๋องแปงแปรงฟันไหม
ป๋องแป๋งแปรงฟัน
เอออันนี้ดูไปแล้ว
ดูไปแล้วสนุกไหม
ยังไม่
อาจารย์เล่าให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ไม่ดู ยังไม่ดู
ฟังฟังเสียงอาจารย์
ผมผมแปรงไม่ค่อยเก่งอ่ะ ป๋องแปงแปรงฟันไหนใครแปรงฟันเองมั่ง อ่าเก่งมาก ต้องอ่านหมดเลยเหรอ
อ่านแค่เฉพาะชื่อเรื่องกับคนแต่งค่ะอาจารย์
อ๋อ ป๋องแปงแปรงฟัน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำนะจำไว้ด้วยลูก ป๋องแปงแปรงฟัน ทุกวันสองเวลาตื่นเช้าล้างหน้า และก่อนเข้านอน ทำเปล่าทำงี้เปล่าจ๊ะ ผมพูดนอกบทได้หรอ ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่มันแต่งกรชัดๆเนี่ย
การเล่านิทานยังไงก็ได้ให้สนุกค่ะ
เออนี่มันนี่มันเออนี่มันเป็นแต่งกร เราลงเราล้างหน้าก่อนแปรงฟันหรือแปรงฟันก่อนล้างหน้า
แปรงฟันก่อนล้างหน้า
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
แปรงฟันก่อนล้างหน้า
เพราะอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้
ถ้าล้างหน้าแล้วแปรงฟันปากก็เปิดดิ เออถูกป่ะแปรงฟันก่อนแล้วก็ล้างหน้ามันจะได้ไม่เปิดปากถูกไหมโอเค นี่ง่วงนะ แปรงถูกวิธีตามที่แม่สอนขนแปรงอ่อนๆช่วยฟันแข็งแรงแม่สอนยังไงเอา สอนยังไงเวลาแปรง
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
สอนยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ อ้าวแล้วแปรงเองได้ไงเนี่ย
แปลขึ้นแปลลง
แปรงปัดลงปัดขึ้น
แปรงขึ้นไปลงแบบนี้ไปขึ้น
โอเค ขนแปรงอ่อนไหมหรือขนแปรงแข็ง
แข็ง
แข็งนะครับใช้อ่อนดีกว่านะ
หัวใจแข็ง
แปรงฟันแปรงฟันเตรียมขันเตรียมแปรง ขนนุ่มไม่แข็ง บีบยาบนแปรงช้าช้า ทำไมต้องช้าช้า
ไม่รู้
อะไรนะ
เพราะว่าถ้าเร็วจะไม่สะอาด
ถ้าเร็วจะไม่สะอาดเขาบอกบีบยาช้าช้า ถ้าบีบเร็วมันก็ออกมาเยอะไปไงค่อยๆบีบนะครับ
แต่แต่ผมบีบเร็วยังไม่ออกเยอะเลย
แล้วใครใช้ขันแปรงฟันสมัยนี้ ใช้ขันไหมหรือใช้แก้วน้ำ
ขออ่ะบอ ใช้แก้วน้
ใช้แก้วน้ำเออใครใช้ขันบ้าง
ขออ่านนอกค่ะ
รู้จักขันไหม ไม่รู้จักขัน มันหนังสือมันไม่
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะคืออะไร
ใช้แก้วน้ำแล้วนะ บุ๋ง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 กลั้วน้ำ ชุ่มฉ่ำหันษากลั้วน้ำเป็นไหมครับ ทำเป็นไหม
เป็นทุก
ไม่เป็น
หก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 ในปาก
อย่างให้เธอแล้ว
ไม่เป็น
กุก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 
ไม่
แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ไม่ใช่กลืนน้ำ แปรงฟันข้างหน้าช้าๆขึ้นลงเอาที่ทำดิ
แต่นอนทำมัน
ขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่ช้าๆไหนแปรงฟันไม่ใช่อย่างนี้ขึ้นลงงี้อย่างนี้อย่างนี้
แปรงข้างบนแปรงลงล่างข้างล่างแปรงขึ้นบน
อ่า ดูนะ
ด้านซ้ายไปด้านขวาด้านขวาไปด้านซ้าย
คือผมก็ฟันผุทั้งปากอะไปอายเด็กวะ
ซ้ายขวา บนล่าง
แล้วอ้าปากกว้างวางแปรงตรงๆทำเป็นไหม
ซ้ายขวาบนล่าง บนล่างซ้ายขวาเอ๊
อ่าอ้าปากกว้างวางแปรงตรงๆสอนผิดนะเนี่ยแปรงขึ้นแปรงลงตรงฟันข้างในปัดขึ้นปัดลงนะ
ยังลิงด้วยซ้ายขวาบนล่างบนล่างซ้ายขวา เนี่ย ใครปัดขึ้นปัดลงแล้วก็ฟันข้างใน
ทำเป็นไหม เออปัดขึ้นปัดลง
เขามีสองคนเหรอ
เขามีคนเดียวกันคนเดียวป๋องแปงคนเดียวเออ อันนี้ลืมหลับตานี่ลืมตาครับ แล้วก็บอกว่าทั่วปากมีฟองขาวฟ่องฟองใสแปรงทุกซี่ได้ภูมิใจแปรงเองแปรงเองไหมคนเนี้ย แม่แปรงให้มั้งนะ
ผมแปลงเองครับผมแปลงเองทุกวัน
แปรงเองนะครับกี่ขวบแล้วครับ
หก
กี่ขวบแล้วครับ
แต่จะเจ็ด
แปรงเองไหม
หนูเก้าขวบจะสิบ
เอ่อ
ลองจะเจ็ด
อันนี้น้องชายเหรอ อ๋อโอเค
น้องผมหกขวบจะเจ็ดขวบ
แปรงเองแล้วนี่แปรงเองป่ะครับ
หกขวบ ถ้าหกขวบจะเจ็ด
นั่นแปรงเองไหมแม่แปรงให้อยู่ อ่าอย่างนี้เด็กๆให้แม่แปรงให้ดีกว่า แปรงเสร็จบ้วนปากไม่อยาก ไม่ยากป๋องแปงเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปรงเสร็จต้องบ้วนปากนะถ้าไม่บ้วนปากแล้วเป็นไร
แปรงติดฟัน
เออไม่แปรงยาติดฟัน
ขี้ฟันก็อยู่
ยาติดฟัน
ขี้ฟันก็ยังอยู่
ขี้ฟันยังอยู่ด้วยเออถูกต้องต้องบ้วนทิ้ง
ขี้ฟันยังอยู่
แปรงไม่รีบเร่งแปรงเองเก่งจังเลย ใครแปรงเองมั่ง เก่งจังเลย
เอาคนนี้ไม่แปรงเอง
จบแล้วโอเคไหมสนุกไหมเรื่องนี้ จริงเหรอ แต่ไปอ่านอีกทีนะให้แม่สอนอีกทีนึง
ผมมีอยู่ที่บ้าน
อ่าฝากด้วยครับโอเคนะ
ไม่มีโอเคไปลอดอุโมงค์
ไปไปเดินต่อ
โอเคไปลอดอุโมงค์ข้างหลังกัน
อ่ารอดอุโมงค์ไป ให้ลุงรอดได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ลุงรอดได้ไหม
นะ
ได้มั้ง
ได้ฮะ
ลุงจะติดไหมเนี่ย
เพราะว่ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเข้าไปติดต้องรื้ออุโมงค์ทิ้งเลย
เอาละฮะ มุดแล้วฮะอาจารย์จะมุดแล้ว มุดไหมมุดไหมหรือไม่มุด
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปเลยเว้ย
มุดไหม
ขอบคุณนะส้ม ดูเด็กดีๆนะ
มุดไหมมุดไหมอ่ะคุณผู้ชมลุ้นฮะอาจารย์จะมุดไหม
มุดก็ได้มุดได้ไหมเนี่ย จะติดไหมเนี่ย
เอาละฮะ
อุโมงค์ไปไหนเลย
เล่นเล่นไปตรงโน้นเลยนะ
ไปเรื่อยๆ สบายมาก
ก็เรียกได้ว่าซนกว่าเด็กก็อาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ละฮะ
แค่มุดอุโมงค์เหรอลูกระวังหัวคนนะระวังหัวคน เออที่นี่ก็ดีนะ ห้องสมุดก็น่าดี ต้องมีอย่างนี้ให้ทั่วกรุง โอเคเดี๋ยวต้องไปแล้วเพอเอิญมีงานต่อ ขอบคุณนะคุณต้ม สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อยินดีครับเจอที่ไหนบ้างเนี่ย หลายที่นะอ๋อขอบคุณนะ ดีแล้ว
การละครึ่งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เด็กชายชัชชาติได้มาที่สวนลุมพินี การตาอภิดาดีครับ
อ๋อ
เย็นนี้ฮะ
อ๋อ คนครับ
ยืนด้วยกันก็ได้ครับ
ตรงไหนดี
ตรงไหนดีฮะได้ครับตรงนี้อาจารย์ตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่ได้มาร์กแล้วเอาเลย เอาบรรยากาศให้ข้างนอกดีกว่าบรรยากาศหน่อยไหม
ได้ได้ได้
ออกกำลังกายอย่างเนี้ย ยืนดีเข้ามาเลย
ถ่ายให้ไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคโอเค เอาละคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสวนลุมฮะกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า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  หนังสือในสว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 นนะฮะคุณผู้ชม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 
เขาไปตรงนู้นไงข้างใน ข้างในเขาจะมีบอร์ด
ร้อนอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวค่อยส่งให้เดี๋ยวส่งไปถึงจวนผู้ว่าเลย
อันนี้คือโซนอ่าน
เล่มละหนึ่งบาทครับผม
เล่มละหนึ่งบาท
ใช่ครับ
จากมูลนิธิกระจกเงา
ใช่
อ่าน่ารักฮะจาก
แบ่งปันกันอ่าน
อ๋อนั่นก็หนึ่งบาท
หนึ่งบาทเหมือนกันครับ
เอาละคุณผู้ชม
ครับ
สวนลุมหนึ่งบาท มา มา ใครอยากได้อะไรมาดูกันฮะ
เล่มละหนึ่งบาทครับจากมูลที่กระจกเงาครับแบ่งปันกันอ่าน
อืมแบ่งปันครับ บาทเดียวจาน อ๋อไป
โอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์
แจก สองพันเล่มแรก
โอ้สองพันเล่มขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีนะ เอาจ้ะ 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 เอาละจ้ะเดี๋ยวต้องรีบไปละมาดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ เออกินอาหารไม่ถูก จริงนะ ผมก็อยากเล่มนี้เอาที่ของ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบกันฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยโครงการหนังสือวิเศษเพื่อน้อง
ใช่ค่ะ เป็นนิทานอีสปสองภาษาค่ะคุณพี่ หยิบไปให้เด็กๆที่บ้านได้นะคะ
อ๋อเสียดายที่บ้านไม่มีเด็กฮะ
ค่ะให้เรียกดาราดาราก็ได้ค่ะอ๋อ
มีแต่ มีแต่คนไม่รู้จักโตฮะไม่มีเด็ก ผมเองก็ไม่รู้จักโต อ่ะเดี๋ยวเขาสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาติกันเดี๋ยวเราพามาเดินดูบรรยากาศฮะเพราะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะติดภารกิจ อ่ะ ซีรีส์ต่างๆเยอะแยะ สวนลุมพินีฮะคุณผู้ชม อยู่อยู่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมฮะ เอาฮะก็ เรียกว่ายืนกันเป็นระเบียบครับแดดกัน โอเค ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาเดินสำรวจได้นะฮะสวัสดีครับ กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านฮะ กลับมาที่อาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์กันฮะ
พอแต่ว่าเราต้องมีหน้าที่นะ เรามีห้องสมุดอยู่สามสิบสี่แห่งใช่ไหม ซึ่งยังไม่พอหรอกหนังสือร้อยกว่าแห่ง ร้อยสี่สองแห่ง หนังสือคือที่อยู่ตามชุมชนต่างๆต้องขยายต้องให้มีคุณภาพให้มากขึ้นมีหนังสือที่หลากหลายมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น คือห้องสมุดที่สวยที่สุดไม่ใช่ห้องสมุดที่อยู่กลางเมืองนะห้องสมุดที่อยู่ใกล้บ้านที่เด็กสามารถใช้เวลาตอนเย็นมานั่งดูหนังสือมีคนมาช่วยสอนอ่านเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องเดินทางเข้ามาในเมือง มันต้องหนุนต้องกระจายไปถึงทั่วแล้วต้องรูปแบบต้องสอดคล้องความต้องการเช่นเขาอ่านอ่านหนังสืออะไรต้องมีเขาอ่าน นะอาจจะเป็นอนาคตอาจจะเป็น co-working space ก็ได้หนังสืออาจจะไม่ต้องมีเป็น hard copy แล้วเป็นออนไลน์หมดได้ไหมยืมหนังสือออนไลน์เลยไม่ต้องมาห้องสมุดแล้วอยู่บ้าน login โหลดอีบุ๊กมาอ่านเจ็ดวันหมดอายุไม่ต้องไปคืน คนอื่นก็เอาใช้ต่อได้เลย แต่ว่าห้องสมุดต้อง ห้องสมุดต้องไม่ใช่ไว้เก็บสมุดอ่ะห้องสมุดหัวใจมันคือ ให้ตอบโจทย์คน
อืม
ตอบโจทย์คนนั้นห้องสมุดต้องเป็นต้องมีชีวิตอ่ะต้องเปลี่ยนไปตามสภาพได้แต่ห้องสมุดนี่ก็สวยนะ
สวย
ก็ห้องสมุดเด็กก็ดูดีนะอ่ะหมอนนท์
ขอบคุณครับอาจารย์
โอเคขอบคุณนะครับขออนุญาตก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวต้องมาดีมีงานอีกงานหนึ่งเดี๋ยวต้องไปก่อนแล้ว
อ๋อเลยครับ
เป็นไงพี่สาครับ
อันนี้อันนี้เราจะมาลงลึก
ครับ
อาจารย์ไปแล้วเหลือพี่สาอย่างเงี้ยนะฮะ
เหลือที่
แต่วันนี้นี่ต้องแนะนำเวฟเป็นเจ้าของเพจ
ครับ
just just read นะครับ
สวัสดีครับ
Just Read นะฮะ
ที่มาชวนกทมเราทำ
อ่า
นี่ก็เป็นงานที่
ใช่
คุยกันมาเป็นเดือนแล้ว <laughs> เราทำดนตรีไปแล้วเราทำดนตรีไปแล้วเราทำหนังไปแล้ว
<laughs> ใช่ คุยกันมาเป็นเดือนว่า อืม
ที่เราก็ทำหนังสือบ้าง
ใช่
ใช่ไหมครับวันนี้ก็เป็นงานที่ชวนคนมาตรงนั้นเป็นโซน book club เขามานั่งล้อมวงกันสิบคน
อ่า
ได้ใครเอาหนังสือมาหนึ่งเล่มมานั่งคุยกันตรงนี้ก็เป็น exhibition ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้จะเป็นโซน exhibition ครับผม
ได้ก็มาดูว่าอ่ามาจากเขตไหนอยากให้หนังสืออยู่ที่ไหน เรามีห้องสมุด อยู่สามสิบสี่แห่งนะครับ
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพแล้วก็เราคิดว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะใช้ห้องสมุดเนี่ยคือเราพูดถึงสวนเยอะแต่จริงๆเรามีห้องสมุดดีๆเยอะมากอย่างเมื่อกี้เข้าไปก็ห้องสมุดสวยมาก
สวยมากฮะ เย็นด้วย
เราคิดว่าเราจะเปิดห้องสมุดทั้งสามสิบสี่ที่เนี่ยให้มีกิจกรรมมาจัด
ฮะ
เนี่ยชวนเวฟมาทำต่อชวนใครมาช่วยกัน แล้วก็เปิดพื้นที่แบบนี้ให้คนออกมาใช้มาใช้กันไม่ใช่ที่สวนลุมอย่างเดียวแล้วนะที่เรื่องสวนลุมเพราะว่ามันอยู่กลางเมืองแล้วมีห้องสมุดพอดี
ใช่ใช่
เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีอีกสามสิบที่แล้วก็มีชุมชนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองบ้านหนังสือที่อยู่ในชุมชนหนึ่งร้อยสี่สิบสองที่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโหนดที่เข้าถึงคนมากที่สุดใกล้ชิดคนมากที่สุด แล้วก็เรามีสิบห้าที่นำร่องที่เรากำลังปรับบ้านหนังสือให้ให้ได้มาตรฐานมากขึ้นอะไรเงี้ยมี Wi-Fi มี e-book อะไรเงี้ยนะครับ
แล้วสำหรับกิจกรรมตรงนี้นี่มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีแล้วก็เดี๋ยวกี่โมงนะห้าโมงครึ่งใช่ไหม
ทำตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับ
อ่า
mini talk ซึ่งเราจะเชิญเป็นเสวนาเนาะเชิญ
เป็นเสวนา
guest ที่เกี่ยวกับในวงการหนังสือไม่ว่าจะเป็นนักเขียนนักอ่านแล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของหนังสือครับมาร่วม talk กันนะครับตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ก็เราอยากให้เมืองมันมีชีวิตเราก็ต้องทำกิจกรรมต่างๆให้คนออกมาใช้ชีวิตครับหนังสือก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่ามีแฟนเยอะเนาะ
อืม ใช่ใช่ มีฐานแฟนคลับเยอะ
มีฐานแฟนคลับเยอะอย่างเพจของ
จะสวีทเอง
Just Read เองเนี่ยก็รีวิวหนังสือทีคนก็โอ้โหมาเยอะมาก
<laughs> เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะ
ขอบคุณเว็บมากๆที่ชวนมาทำด้วยกันนะครับ
ได้ได้ครับ
ครับ
แล้ววันนี้มีหนังอะไรฉายไหมฮะ
อ๋อ วันนี้สองที่ที่เคหะร่มเกล้าเอ่อมีเรื่องมีเรื่องพี่นาคแล้วก็ที่ สยามครับ Season Change วันนี้นักแสดงมาครบเลย
อ่า จริงเหรอ
ใช่ขาดคุณนาฏคนเดียวคุณนาฏติดโควิดก็เลยมาไม่ได้
อ๋อ
ครับแล้วก็ครั้งแรกที่ Season Change เรามีแอปพลิเคชันชื่อพันนาให้ให้คนพิการอยู่
มันเป็นพระราชพิธีต้อง
เขาเรียกผมครับ
ขอโทษนะสวัสดีจ้าสบายดีนะ เดี๋ยวให้ให้แต่นนเปิดได้ป่ะขอโทษที
ครับอาจารย์
เดี๋ยวไปแล้ว
ฮะ
พอดีมีงานต่อขอบคุณนะครับทุกคนมาก่อนนะผู้ชมนี่ยืมจักรยานรอพอมา
อ่า
จริงๆแล้วก็ ได้ครับเอาเลยครับมาเลยครับ เอาเลยครับ ขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ได้หนังสือไปด้วย
เอาหนังสือกลับไปด้วยฮะ
มีคนให้มาด้วย
อาจารย์ครับช่วยถ่ายกับคุณยายก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ
เกรงใจอาจารย์
อ่ะคุณยายคุณยายครับเชิญครับมา ใครพามาเที่ยวเนี่ย ยายแท้ๆเหรอ อ๋อแล้วทำไงเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปน้องหมู ผมไม่ได้ใช่ไหม ดีนะสวัสดีครับคุณยาย
เอาครับ
งงไหมเนี่ย อ๋อดีแล้วพามาเจอได้
เออ จะไหวไหมเนี่ย
อะไร
ไหวไหม ไหวนะฮะ จักรยานเนี่ย
คือเขาห้ามเขาห้ามขี่นะแต่ว่าถือว่าเป็นเจ้าที่
อ่า
วันนี้เราเป็นบทเจ้าที่ โอ้โหแต่มันข้างหน้ามันหนักเว้ย
รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ฮะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วฮะ
สวัสดีครับ
แล้วเขาก็ไปแล้วฮะคุณผู้ชม ไปนิ่งๆฮะ ไปเนียนๆ ไปแล้วฮะ เออได้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ
ครับผมครับ ไปนะฮะ
แล้วหมูไปยังไงต่ออาจารย์ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปถ่ายพี่สานนท์ต่อฮะ
อ๋อ ยังอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราหลบแดดกันสักนิดนึงไหม อ่า เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปหาพี่สาให้พี่ให้พี่สานำทัวร์กันต่อ
เอ๊ะอยู่ไหนอะหน้าคุณอยู่ไหน
ต้องต้องหันฝั่งนี้นะฮะ นะเห็นยังครับ
อืมแต่เราขออีกนิดนะ
ได้ฮะ เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ โอเค
เย้ แล้วมันนับอยู่
ครับ ได้ครับ
มีคนฝากความ
เอากล้องเดิม
ได้ครับ
วสุทธิฝากความคิดถึงค่ะ มาเรากดให้ค่ะ
อ๋อห้องนี้เดี๋ยว
คุณอยู่ตรงกลางค่ะ มาค่ะ
ขอเกาะหน่อยนะ
ได้ครับเปียกนิดนึงนะ
อีกทีได้ไหมคะตะกี้รู้สึกเราวูบไปวูบมา
ได้ครับ
มันมันนับอยู่นะ
นี่คุณไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ เราจะได้บอกเลยว่าประเด็นวันนี้คืออะไร
อะไรฮะ
อ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือ
อ๋อทำงานทำงานทำงานเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่สานนท์กันดีกว่าให้พี่สานนท์นำทัวร์นะ คุณผู้ชม
การสื่อสาร ระหว่างประสบการณ์ภายในเรากับสิ่งที่มันอยู่ในหนังสือแล้วก็คิดว่ามันเป็น วัฒนธรรมที่อยากจะส่งเสริมแล้วก็กทมเองให้ความสำคัญเรื่องนี้มาตั้งแต่ยุค ท่านน่าจะท่านสุขุมพันธ์ที่ที่เป็นเมืองหนังสือโลก นะครับแล้วก็คิดว่าทรัพยากรมีอยู่แล้วหน้าที่ของโจทย์เราเนาะจริงโจทย์เราไม่ได้สร้างอะไรใหม่เลย
อืม อืม
โจทย์เราคือเอาทรัพยากรที่มีเนี่ยทำไงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ทำไงให้มี
ทำให้คนเข้าร่วมมากขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็นโจทย์ที่ผมว่ามันสนุกแล้วมันก็ไม่ต้องไปใช้งบอะไรเยอะเราใช้ของเดิมทำไงให้คนออกมาเท่านั้นเอง
อืม
คิดว่ายากไหมครับโจทย์นี้
ผมผมว่าไม่ยากนะเนี่ยดูอย่างวันนี้ผมว่าเออได้เสียงตอบรับ
ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้น
แล้วก็กลุ่มประชาสังคมมีเยอะมากใช่เพจเล็กๆเพจอะไรผมว่ามีคนที่ทำเรื่องหนังสือเนี่ยเยอะ แล้วก็สำนักพิมพ์จริงหลายๆที่ก็พร้อมให้ความช่วยเหลือ แล้วก็จัดงานมหกรรมจัดงานอะไรไว้อีกไอเดียหนึ่งที่อยากทำนะคือเราไม่อยากจัดเป็นงานหนังสือที่เป็นอยู่ในฮอลล์แล้ว แต่เราอยากให้จัดงานหนังสือเป็นแบบให้สร้างย่านได้จริงๆอ่ะ
อ่า อ๋อเป็นย่านไปเลย
ให้เป็นย่านไปเลยคือทำไมจัดแล้วต้องพอจบงานต้องเอาออกใช่ไหมเราทำเป็นทั้งย่านเลยทำให้เป็นย่านหนังสือจริงๆแล้วก็ มีร้านหนังสืออิสระมากขึ้นทำเป็นคอนเน็กได้ไหมอย่างเช่นจุดนี้มีร้านหนังสืออิสระที่หนึ่งอันนี้ที่สองที่สามเราก็ให้เกิด ย่านที่มันคนมันไปงานหนังสือแบบ
อ่า
ได้ต่อเนื่องเลย
คือได้ทั้งปีไม่ใช่แค่สัปดาห์เดียวอย่างนั้น
ใช่แต่เอาสัปดาห์นั้นมากระตุ้น แล้วก็ทำให้
อ๋อ
เป็น festival เฉยๆเป็นแบบ
มันเกิดการต่อเนื่อง อะไรแบบนี้อะไรก็ชวนทางครูแบทเขาคิดกันอยู่แล้วก็คิดว่าไอเดียนี้น่าจะต่อยอดได้
ประกาศ
ก็ต้องค่อยๆเรามีความฝันไว้ก่อน <laughs> เราไงก็เดี๋ยวค่อยดูครับ
<laughs> ก็ต้องเริ่มจากฝันนี่แหละใช่ไหมครับครับ ฝากพี่น้องประชาชนนิดนึงติดตามงานหนังสือในสวน
นี่ตามตามที่ just read ก็ได้
ได้ ครับก็หลักๆก็ตามที่เพจ Just Read ได้ครับก็เป็นเพจแกนนำหลักเนาะในการจัดกิจกรรม Book Club ที่อ่าไม่ใช่แค่กิจกรรม Book Club เนาะเป็นกิจกรรมหนังสือหลายๆอย่างที่เราตั้งเป้ากับงานนี้ไว้อยู่สองอย่างหนึ่งคือเราอยากให้มันมีพื้นที่สำหรับนักอ่านจริงๆไม่ใช่แค่การผลักดันเฉพาะแค่สำนักพิมพ์หรือว่าคนที่ขายหนังสือแต่เราอยากให้มีพื้นที่ของคนที่เราซื้อหนังสือไปด้วยแต่เรา
เอาละเดี๋ยวบรรยากาศตรงนี้เราดูไปแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอ่าที่จับกลุ่มอ่านหนังสือกันดีกว่าครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่า แดดเริ่มที่จะจางลงแล้วฮะแต่ว่าก็ยังแผดเผาผิวหนังกันอยู่อย่างต่อเนื่อง นะฮะก็มานั่งหลบร่มกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจับกลุ่มฮะซึ่งจับกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนหนังสือกัน นะฮะหยิบมันคนละเรื่องเพื่อที่จะ มาแลกเปลี่ยนไอเดียกัน โอ้ อันนี้อะไรครับเนี่ย มา แลกเปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชม ก็น่ารักดีฮะ แลกเปลี่ยนว่าตัวเองอ่านหนังสืออะไร ได้ไอเดียอะไรบ้าง Just Read นะฮะสำหรับเพจเมื่อสักครู่นี้สำหรับการติดตามข้อมูล นะฮะ Just Read นะฮะ ก็ น่ารักดีฮะ ส่งเสริมการรักกันอ่านฮะ และเดี๋ยวจะช่วงเวลาโดยประมาณ ใกล้ถึงแล้วฮะก็จะ มีวิทยากรออกมาเล่า เล่านะฮะ เกี่ยวกับการอ่านนะฮะ